ในส่วนของการลงทะเบียนหมอพร้อมนะคะในวันสองวันที่ผ่านมาได้รับการรายงานจากพี่น้องประชาชนรวมทั้งสื่อมวลชนมากมายมหาศาลจริงๆนะคะก็ต้องขอประทานโทษนะคะสำหรับการติดขัดมีบางช่วงที่ระบบขัดข้องจนถึงกับ ต้องปิดให้บริการชั่วคราวไปแต่ในวันนี้ทางที่ประชุมศบค ตรวจสอบล่าสุดพบว่าในจำนวนของประชาชนที่เข้าจองวัคซีนผ่านหมอพร้อมเดี๋ยวไปดูตัวเลขนิดนึงนะคะในส่วนของการรายงานวันนี้เลยนะคะ 9 นาฬิกา 2 พฤษภาคมอยู่ที่ 430,588 รายค่ะซึ่งหมายความว่าในนี่คือตัวเลขของวันหรือ2วันเท่านั้นนะคะที่มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจร่วมมือแล้วก็มีการจองวัคซีนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมแล้วก็ผ่านมาทาง LINE อีก 329,717 รายนะคะในส่วนของแอปพลิเคชันหมอพร้อมเองก็อีกแสนกว่ารายก็อาจจะเป็นข้ออธิบายได้นะคะว่าพอพี่น้องประชาชนลงทะเบียนพร้อมๆกันก็จะมีช่วงที่ระบบขัดข้องชั่วคราวแต่ว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องก็พยายามแก้ไขนะคะแล้วก็ในส่วนของการ ตอบคำถามพี่น้องประชาชนบางท่านที่ไม่สะดวกที่จะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนะคะสามารถที่จะติดต่อที่อสม.ใกล้บ้านท่านหรือหลายท่านเนี่ยนะคะพวกเราเวลาอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็จะมีโรงพยาบาลใกล้บ้านค่ะที่เราเคยเข้าไปรับการรักษา โรงพยาบาลที่ท่านมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งรพสต.หรือว่าเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะที่ท่านมีประวัติรักษาอยู่ตรงนั้นท่านสามารถไปติดต่อได้นะคะเพื่อขอจองการฉีดวัคซีนค่ะส่วนถ้าใครสะดวกก็สามารถเข้าไปที่ Line Official Account หรือว่าแอปพลิเคชันหมอชนะได้โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้นะคะท่านสามารถที่จะนำไปบอกคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ป่วยที่ท่านรู้จักให้โทรศัพท์สอบถามที่หมายเลขเหล่านี้ได้ในส่วนของผู้ที่จะ ได้รับการฉีดวัคซีนในช่วงแรกระยะแรกนะคะก็จะเน้นย้ำไปที่กลุ่มผู้เสี่ยงค่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ที่มีประวัติโรคเบาหวานโรคทางเดินหายใจไตวายเรื้อรังโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะซึ่งก็จะรวม ไขมันแล้วก็ความดันโลหิตสูงไปด้วยโรคหลอดเลือดสมองมะเร็งทุกชนิดรวมทั้งโรคอ้วนนะคะอันนี้เนี่ยท่านสามารถไปติดต่อโรงพยาบาลที่ใกล้บ้านหรือเข้าไปทางแอปพลิเคชันหรือ Line Official Account แล้วก็กรอกข้อมูลคือถ้าท่าน มีปัญหาท่านสามารถโทรศัพท์ไปที่เบอร์เมื่อสักครู่ได้อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะในส่วนของ การกระจายวัคซีนรัฐบาลยืนยันให้คนไทย มีสิทธิ์ที่จะได้รับวัคซีนนะคะแล้วก็จะเป็นเฟสที่แตกต่างกันก็ขอให้ท่านติดตามการรายงานกลุ่มที่จะ walk in นะคะที่จะลงทะเบียนฉีดวัคซีนที่ไม่ได้เข้าอยู่ในกลุ่มผู้ป่วยเสี่ยงสูงใน7โรคนี้ก็จะเปิดรับบริการในส่วนของ walk in ตั้งแต่มิถุนายนถึงกรกฎาคมด้วยนะคะในรายละเอียดเพิ่มเติมทุกๆท่านติดตามได้ที่ Facebook หมอพร้อมด้วยนะคะก็จะขึ้นอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ท่านติดตามตรงนั้นด้วยค่ะ
กักตัว ไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน